สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับเรื่องซีรีย์เด็กดวงซวยวันนี้แล้ว ตอนนี้เป็น อี พี สองแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะบอกท่านท่านว่าเรา อี พี ที่แล้วเราไปเจอเรื่องอะไรมานะครับ แต่ว่า อี พี นี้จะไม่เหมือนเดิมมันเช่นกันนะครับ เราไปดูกันว่าเด็กดวงซวยจะเจออะไรกันบ้างไปดูกันเลย โอ้โห เดี๋ยวไปด่านที่สิบสามกันเลย โอ้ยขอโทษครับ เอ้ยเดี๋ยวเวลานอนแล้ว แกะที่หนึ่ง แล้วก็แกะที่สอง เฮ้ยเดี๋ยวมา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  อ้า เย้ยจะเป็นตัวอะไรกันเนี่ย นี่สินะที่เขาเรียกว่าการใส่ร้ายเจอมา มา อ๋อดูว่าเราต้องไล่ที่ที่ไม่ใช่แกะ โอเค ไล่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  มาสิแกะน้อยมามาเลยแกะน้อย มาเลยมาเลยมาเลยแกะที่สาม ตอนนี้แกะที่สี่ โอ้โหแกะที่ห้ามาแล้ว เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 มันไม่ใช่แกะนี่ทำไมแกะนั้นมัน ใจไล่ขับลาจังเลย อ๋อดูเหมือนว่าเราต้อง ไล่เจ้า แกะไอตัวดำๆไงเล่า ต้องไล่มัน เออ เฮ้ยไล่มันไล่มันไล่มัน อุ้ยแพ้มาแล้ว เดี๋ยวนะห้าคืออะไร เอ้ยเดี๋ยวนี่มันแกะหรือแพ้กันแน่เนี่ยทำไมถึงมีห้าตัวล่ะเนี่ย มาเลยที่หนึ่ง แล้วนี่ก็สอง เฮ้ยเกือบเกือบ เอ้ย แกที่สี่ ไม่ต้องไล่ต้องไล่ต้องไล่ แกะตัวที่ห้าแล้ว เออนั่นแหละอย่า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 แกะตัวที่หก เฮ้ย โอ้โหดีนะที่ไล่ทัน เหมือนตัวเองจะจะมาเรียกเพื่อน เฮ้ยอย่าอย่าอย่า ทำไมเดี๋ยวนี้ต้องออกอ่ะ เก้าตัวแล้ว ครบสิบตัว ขอให้ทุกท่านตอนหลับคืนนี้ให้นอนหลับฝันดีนะครับ ด่านต่อไป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยลืมไปมันล้อแตกอ่ะ เวลาใครจะรถแข่งเราต้องดูแล้วว่ามันล้อแตกหรือไม่แตกนะครับ ไปกันเลย ทำไมรถมันถอยหลังอ่ะให้ตายสิ อ๋อรู้ละจะต้องซ่อมมัน เนี่ยเด็กดูซวยบินช้าจังเลยนะเนี่ย อ๋อรู้แล้ว มันสลับหินนี่เอง เห็น เออต้องเข้ากันแบบนี้ ไปเลย อ๋อดูว่าเด็กดูซวยจะเครื่องตัดเครื่องเด็กดูซวยที่ช้าจริงคาเลยไม่รู้ ด่านที่สิบห้าแล้ว เราจะเล่นแค่ เอ่อตอนแค่ยี่สิบสี่นะจ๊ะเอ้ยเออใช่ถูกแล้วจ้ะ แข่งกันเลยดิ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  โอ้ไม่โจโดที่รักของฉัน ข้าตัวโลกเก็บแพ้แล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับมาอย่าเพิ่งไปไปช่วยก่อน เนี่ยแหละอย่าปล่อยถ้าใครจับชอบกล้าจับมาขอเตือนนะครับว่า ใครกล้าจับแมลงห้ามปล่อยห้ามแล้วก็แมลงก็จะหนีนะ ระวังด้วยล่ะ เดี๋ยว โอ้ยตัวนี้มีกล้วยนี่ เดี๋ยวเอาเอาตัวด้วยตัวใหม่ที่มันแข็งแรง เออไอตัวนี้ไปกินกล้วย เอานี่เพื่อนฉันว่าน้ำไม่สู้ไปนะ ใช่จะสู้ดีนะมันกระจอกอยู่แล้วมาอุ้ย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  โอ้ โหยได้ตัวในชนะจริงๆด้วย ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะ <laughs> ไปต่อไปกันเลย เครื่องดนตรีชาชาชากับซอมบี้ เออ อ่าช่วยด้วยจะโดนซอมบี้จ้า บาดีเลยมันมาดูดแต่แค่แค่นึกดึงในทีเดี เดี๋ยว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  เดี๋ยวจะตกเลย อ๋อเราต้องหนีจากซอมบี้ เราต้องไปเอาเครื่องดนตรี นะครับ เราต้องไปเอาเครื่องดนตรีก่อน ไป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 เดี๋ยวนะ เฮ้ยไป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  โดน อ๋อรู้แล้วเราต้องไปทางนี้ก่อน เราต้องมาทางนี้ เราต้องหนีจากซอมบี้เลย ไม่ได้ตัวเองอยู่ในเกม <laughs> ไปเลยไป โอ้ เราต้องมาทางนี้ มาทางนี้ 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 โอ้เราต้องหาทางออกก่อน เอ้ยซอมบี้ยังจะตามมาอีก เฮ้ยดี จริงสิเราต้องล่อมา โอ้ยแกนี่น่ากลัวจริงๆเลย รอดแล้วว้า หนีเรียนหนีก็ได้ มาที่สเต็ป โอ้ยิงเลยยิง เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งโอ้โหเลอะหมดเลย เหมือนเด็กดูเซนแบบมันลักพาตัวกันเลย เออต้องได้ทำเถอะ แต่ต้องรีบกินแอปเปิ้ล เจ็บเริ่มอยู่แล้วยับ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 เออยิงกันเลย ดีดี โอ้โห กินแบบนี้ตายดีกว่าไหม อ๋อรู้ละให้เด็กช่วยเนี่ยให้กินนะครับ แต่ว่าพลอยไม่ค่อยดังนะ โอ้ยเชื่อฟรี ตัวนี้เด็กจะวิ่งไม่ไหวเพราะว่ากินผลไม้มากเกินไป นะครับผม ไปกันเลย บอลลิ่งเหรอ เดี๋ยวให้ไอ้นี่โชว์ดูแล้วกัน ไปเลยสไตร์ เออก็สไตร์ เนี่ยฝีมือจะเป็นแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยลูกที่ดักโอ้โอ้โห เล็บเขาก็แตกลงมาให้ เดี๋ยวนะ ยู โอ้ โอ้เล่นไม่ค่อยถนัดนี่หว่า เล่นไม่ค่อยถนัดนะครับผม ไปเลย ไป ไป ไปเลย เอ้ยสีแดงสีแดงทำไมมีแต่สีแดงวะ โอ้โห ทำไมนี่ไม่มีตัว ไปเลย ไม่หรอกฉันไม่มีทางอย่างนั้นหรอก บ้านี่นะนี่ สนุกจังเลย ด่านต่อไป โอ้โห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 โอ้ โอ้ยวันนี้อากาศมาอาบแดดก่อน โอ้โห ร้อนจริงๆร้อนจริงๆเลย โอ้โห เออ <laughs> ไปอะฉันว่ากลับบ้านดีกว่า อ่ะ โอ้โหขนาดฉันทำแบบนี้ โอ้ยอีกแล้วตัวจะแค่จะบ้าอยู่แล้ว โอ้ย สุดยอดเลยฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ยแหละให้ได้ตัวขาว อ่ะตัดไฟ ตัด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  เอ้ยเอ้ย โอ้ยมันเขาอะไรกันเนี่ยไม่ใช่ ไม่ได้เผยสักหน่อย เออเล่นมันยาวมาก น้ำยาปรับผมเออเดี๋ยวนะ นี่มันใช้ได้ไหม เอาก็เหมือนเดิมนี่ นี่มันผมมันเยอะอะไรขนาดนี้มาก่อน อ่ะเอาเป็นว่าให้ ด้วยได้สนี้ก็ดูว่าเอานี่แล้วกัน โอ้ยโซนี่ฉันชอบเลยจริงๆเลยนะเนี่ย เนี่ยแหละของเด็กตัวสวย เฮ้ยโอ้โห เอาทองฉันขึ้นมา ผมไม่ได้ขโมยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ก็กกก็กก เดี๋ยว โอ้ย โอ้โห บ้าออกไปออกไป ออกไป เอาหมด โอ้โห
เออ เอาเอาโทรศัพท์ออกดิ ไม่ใช่อยู่นี่
เออ
เอาออกจากของเลยดิ เอาโทรศัพท์ออกนะเพื่อน ดูพัดลมดิ เออ เออกินไหมเออ
ฮะ
กินไหม
อืม
กินก็กิน
อืม เผื่อได้ตก
ดีดี ไอ้กู
เฮ้ย ต้องเล่นสมาธิก่อน
โอ้ เร็ว มาดูโทรศัพท์ใหม่พี่
โอ้
โทรศัพท์ใหม่
โทรศัพท์ใหม่เหรอแล้วพี่ไปไหน
ไม่เสียค่ะ ดูตัว ถอดเตียงกันนะ ถอดเตียงกันนะ ดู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 
มีสามอัน
อืม
ไปเลย เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน เออ
เออพี่นันจะเอาอะไร เออไปหา เออไปทำไม
น่าเกลียดอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ทุกคนเบื่อนี่น่ะ เดี๋ยวยายก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออแล้วโทรศัพท์ให้น้องดีโทรศัพท์โทรศัพท์น้อง
เออเดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายคลิปดีกว่า ขอขอโทษที่เสียมารยาทนะ นี่นะนี่นี่นี่โอ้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 เจ็บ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  อย่าไปทำอันนี้ดีกว่า โอ้ยเห็ดเหรอไม่ฉันไม่อยากยายไม่ชอบกินเห็ดเลย อู้ขยายแป๊บนึง อือ โอ้เก็บเก็บเก็บเร็ว มาเล่นเก่าลัด โอ้ยเดี๋ยว แต่โอ้ ไม่ไม่ต้องไปต้องไปทางนี้ นี่มันเขาวงกต โอ้โห เด็กใช้หยวก ได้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 นะได้ โอ้โห ต้องเดินไปเข้าไป บอกเย้ มันเปิด เดี๋ยวนะ
ไม่อยากหายไปยังเนี่ย อ่าฮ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 ่า
โอ้ยคลิปวันนี้สิบพอดี โอ้โห เอ้ย เนี่ยตัวคลิปมันจะเสียง
มาเนี่ย โอ้จะไหนเนี่ย มาไป โอ้ทำไมไม่ทำมาเลยเหรอ
ไม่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  จะตกอีก
เลย
ตกอีก
เจอตัว
โอ้โหปานนี้แหละชัวร์ เดี๋ยวต้องเอาปลาไปเก็บก่อน โอเคครับ อี พี แค่นี้ก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ใครอยากได้ของเล่นต่อสามารถไปกดได้เลยเอาสำหรับวันนี้มีใครรับไปก่อนสวัสดีกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ